คุณผู้ชมคะในพื้นที่ที่น้ำประปาเข้าไม่ถึงหรือว่าไม่มีแหล่งน้ำผิวดินทำให้การใช้น้ำช่วงหน้าแล้งอาจจะลำบากสักหน่อยนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสการทำเงินของกลุ่มอาชีพที่รับจ้างขุดบ่อน้ำที่จังหวัดกระบี่ค่ะพวกเขาต้องอาศัยความชำนาญในการหาตาน้ำแล้วก็ยิ่งขุดลึกก็ยิ่งได้ค่าแรงมากขึ้นค่ะ สองวันแล้วค่ะที่คนในครอบครัวของนายเหบอุปมาช่วยกันขุดบ่อน้ำให้ได้ความกว้างขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรและลึกมากพอที่จะเห็นตาน้ำไหลออกมา
สิบที่ภูมิปัญญาชาวบ้านแบบนี้
อย่างวันนี้ค่ะพวกเขาขุดลึกได้หกเมตรแล้วนะคะแต่ว่ายังต้องขุดลึกลงไปอีกประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเพื่อให้ได้ปริมาณน้ำที่เพียงพอ และเป็นประจำทุกปีค่ะที่ในช่วงหน้าแล้งเจ้าของบ้านในตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่จะมีการว่าจ้างให้คนมาขุดบ่อน้ำเนื่องจากในพื้นที่นี้ไม่มีแหล่งน้ำและน้ำประปาก็เข้าไม่ถึงทำให้การรับจ้างขุดบ่อน้ำกลายเป็นอาชีพที่ชาวตำบลหนองทะเลทำกันมาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น อย่างครอบครัวอุปมาค่ะทำอาชีพนี้มากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วขุดบ่อน้ำมาแล้วกว่า สามพัน บ่อเริ่มตั้งแต่ค่าแรงเมตรละห้าร้อยบาทจนถึงปัจจุบันค่ะค่าแรงพุ่งนะคะคิดค่าแรงเมตรละ สองพันหกร้อย บาทเคยขุดบ่อลึกที่สุดประมาณ ยี่สิบหก เมตรถึงจะพบตาน้ำ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปขุดก็เจอนะคะต้องอาศัยความชำนาญในการเลือกสถานที่ขุดบ่อน้ำโดยมีการสังเกตจากพื้นที่บ่อน้ำใกล้เคียงอยู่ในแนวเดียวกันก็จะพบตาน้ำค่ะ